วัสดีครับวันนี้นะครับจับตลอณมาที่ครัวบักได้เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเพื่อมีอะไรน่ากินบ้างสวัสดีครับน้องใหม่น้องใหม่เจ้าของร้านนะครับวันนี้นะครับมาชิมร้านครัวบักได้น,นี่อะไรวิกะปีไ<ห>มีแถมมีแถมให้ทุกทุกันครับทุก,ทก ทุกายเลปลาทูเป็นฝั่งอินามัยหรือฝั่งอ่าวไทยปลาทูปลาทูมาจากแอฟริกาใต้เดี๋ยวเราสั่งมปกินเลยนะครับ่วกกิ้งอ่ะคั่วกริ้งอันนี้ค่ะจ้าชิโคลงชิโคลงสองตัวนะนั้งสองตัวตั้งโซมข้าวผัดค่ะสำหรับเด็กๆทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานได้ค่ะแกงเยลโล่ลูกช๊อมาเรียนจริงจริงาทำเนี่ยตอนนี้นะสี่โมงเช้า มีช่วงนี้แหละที่เรามาถ่ายคนไม่เยอะเอามูสหวานมาด้วยข้ามเยอะๆหมดเลยแต่ข้าวบักรวมกล่องละ40บาทสองกล่อง80บาท่ะไรคะ80แกงข้าว40แล้ว 4, 40, 20แล้ว30บาทค่ะแล้วก็มีพริกกะปิแบบนปะะฮปลาจวดเ,เค็มแกงไชโปงเดี๋ยวตัดปลาเลยอันนี้เรียกว่ายำไก่ปลาไม่ใช่แกงไก่ปลานะ เมนูเด็ดที่ว่าที่ไหนไม่มีไม่มีใครทำยำไตปลานะครับลูกค้าส่วนใหญ่บอกไม่เคยเจอที่ร้านไหนโอเคายำไตปลาอันนี้ขนาดว่ายังพอมีตอนเช้าจะยุ่งๆุ่นะครับเจ็ดโมงตังแปดโมงเลยคนจะไปกินข้าวก่อนไปทงานแล้วก็ช่วงประมาณ1 1บเอ็โมงถึงวันบ่ายโมงก็จะยุ่งยนะคระไปเดี๋ยวไปชิมไปครับนี่เรียบร้อยแล้วนะครับหลากหลายเมนูวันนี้จริงๆมากินทุกวันไม่เยอะเลย ต่นี้เราอยากให้เพื่อนๆนะฮะทุกท่านหลายๆท่านเห็นว่าเออเขามีเมนูหลายๆอย่างผมบางอย่างก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะและอันนี้หมูหมูหวานค่ะหมูหวานนะฮะเขาเรียกบะเต็อนอ๋อพึ่งรู้เนี่ยไปกินข้าวต้มบ่อยเนี่ย <c oughs> มันเห็นว่าบาตเต็งบะเต็งอ๋อคือหมูหวานแล้วคือนี้แล้วแต่ละร้านก็ทำให้เหมือนกันเนาะ <c oughs> อันนี้ชูจีประทูตัวนี้มาจากแม่กลอง ใช่ค่ะตัวนี้มาจากแต่ตุกาแหมมุกเยอะเจ๊น่าร้อนนะแล้วเป็นท่อาหารแนะนำอันนี้อันนี้เป็นเทโพปลาเค็มเทโพปลาเค็มปลาเค็มเป็นปลาจวดมันน่าจะเป็นปลาแหลมแหลมปลากมันแหลมอันนี้แล้วก็เป็นเมนูแนะนําไม่ก็คือยำไตปลาค่ะยำไตปลาที่นี่มีที่ดีที่เดียวมีอะไรแขมน้ําซุปน้ําพริกแล้วก็ผักสดผักทุกคนที่มาขายชื่อครัวปักใต้เนี่ยมามาจากใต้เลยนะใช่ค่ะ แต่จริงๆน่าน้าจะเราเหมือนเหมือนเหมือนคนมาจากเชียงใหม่แอมาจากที่ไหนนครค่ะเออนครปนมไม่ใช่ค่ะนครปฐมไม่ใช่มาจากนครนครคือนครศรีธรรมราชนะครับนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้ก็มีอาหารหลากหลายมีอะไรอยฝ่ากไปพันธั์นะครับที่ร้านหน่อยว่าเปิดกี่โมงเปิดกี่โมงนะเปิดตั้งแต่ตีสี่ครึ่งค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณทำไมดีสิเกิดมาทำค่ะเอาแบบขายเดี๋ยวขายกับข้าวก็หกโมงก็เริ่มขายได้แล้วนะคะหกโมงเช้าใส่บาตรตอนเช้าก็มาได้ไปทำงานและกินได้หกโมงเช้าก็เริ่มมีกับข้าวแล้วหกโมงเช้านะครับแล้วปิดกี่โมงสามโมงครึ่งค่ะสามโมงเย็นตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสามโมงเย็นนะครับอยู่บริเวณโค้งวัดป่า โค้งวัดป่าสารวันนะฮะแต่ถ้าคนแถวนี้ต้องเรียกโค้งวัดป่าเปิดมา20กว่าปีแล้วถ้าจะสั่งจองมีไม่แบบมีกรุ่มมาหรือแบบจัดไปข้างนอกมีแบบทำข้าวกล่องจัดเลี้ยงบางทีงานบวชงานอะไรอย่างเงี้ยเราใส่ขึ้นบ้านใหม่เนี่ยเขาก็มาสั่งเป็นแกงหม้อบ้างเป็นข้าวกล่องเป็นอาหารชุดบ้างอ๋อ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 ยราต้องรอไปส่งเขาอย่างเงี้ยค่ะอืมนะครับรับจัดเหมือนกันใครสนใจโทรสอบถามเส้นทางรับไปจัดเลี้ยง แจ้งเบอร์เลยเดี๋ยวจะขึ้นข้างล่างศ9 4ค่ะ296 2328ค่ะาชา้าไม่ต้องรีบเอาช้าชาเดี๋ยวจะขึ้นดูศูนย9เ2้าสี่สค่ะอ่านะครับเบอร์จะขึ้นตามนี้ข้างล่างนี้นะครับแล้วก็จริงๆผมคงไม่ต้องบรรยายว่ามันอะไรอร่อยมากแค่ไหนเพราะว่ามากินบ่อยแต่ว่าอัน,น,อนอเนี้ยไม่ได้เกิดกินเอ็นประจวบเนี่ยตอบยิงออกปังตอบมาก คืชินี้ถือว่าเนื้อมันนั่นมากเมนูเด็ดเหมือนกันนะคะมันน่งจริงนะเมนูเด็ดอย่างหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าลูกค้าจะชอบมากคูชฉีขายดีเดจริงๆเนี่ยเพราะมีพริกด้วยเป็นเมนูเด็ดนี่ดูมันต้องนี่น้ำมันเข้มข้นครับเข้มข้นจริงเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะครับแล้วเรากินไหม่นะครับเมื่อกี้เจ้าของร้านอยู่กินไม่อร่อยเดี๋ยวด่าไม่ถนัดนี่เอาเรากินของเราอยู่ อิ่มหนำสำราญไม่อิ่มหรอกก็เออเอ,เ,อ,เ,อเวลาคิดตังคนะอ่ะว่ามากี่บาทเอ่อข้าทิ่ห้าสิบนะคะหมูหวานห้าสแกงกระดูกสี่สแกงส้ม40แกงไชโทร5ห้าสิบนะคะปลาทอดสี่สิบขัดไก่สี่สิบนะคะปลาทูดแ2ตัวร้อนะคะน้ำพริกผักไม่คิดนะคะน้ำซุปม่ดิดข้าวจนละ5บาทนะคะเพิ่มมาหนึ่งสองสมสี่หากแนหกหมากิน น้ำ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 มีกอนหนึ่งสองมแล้วก็น้ำมาลมนึ่งน้ำกนละสี่ละสิบาท่ขวดนะคะสีทั้งหมดห้าร้อยสี่สิบบน้ำบาล็ปลนน้ำบลมด้วยสิบาทน้ำเปล่าสิบบาทโอเคห้าร้อยสีค่ะ ห้าร้อยสี่สิบผมว่าประหยัดนะเพราะว่าอย่างน้อยผมว่าประหยัดค่าเครื่องบินค่านัาง่งรถทัวร์วไปกินถึงนครไงกับข้าไม่แพงค่ะราคาส<ข>ี 3, 30, 40, ่สิบห้าสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบราคานี้นะคะแล้วก็ข้าจัดราคาคือมึงประหยัดแน่เพราะว่ามึงไม่มไมไมต้องขึ้นรถทัวร์ไปกินถึงนครสีธรรมราชนะค่ะพอที่นี่เลยนะและแล้วก็นะครับอาหารรสชาติจัดจ้านนะครับตามตามแบบฉบับของของอาหารใต้นะครับวันนี้ก็ อิ่มหนำสำราญกันวันนี้กินกันสี่ห้าคนเยอะแยะหมดจริงๆไม่ได้อิ่มอะไรหรอกครูพงเนี่ยห้าร้อยห้าร้อยสี่สิบนะครับ<ท>ผมก็ไม่แพงนะเด็กน้อยมึงไม่ต้องขึ้นเครื่องไปกินน,น,นู่นเละสี่พันเนี่ยเครื่องเครื่องไปสี่ไปให้ไงกับคุณขอบคุณมากที่วันนี้นะฮะได้มาให้ ถ้าสำหรับารทำรายการนะครับก็ขอให้กีนกันเริ่มรวยรุ่งเรืองนะครับก <K le af> ็วันนี้ก็อิ่มหนังสำราญางอดีนะครับสำหรับอาหารใต้วันนี้กินรสชาติจัานนะครับผมไป็นาได้ครับฝากไว้นะครับสำหรับแกรนฝักงสำหรับการติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจนะฮะในเพจชื่อแซปปาร์ลอนนะครับ,แ,รบแล้วก็มี y o YouTube c h a ช n น l นะครับ ก็ชื่อแซ่บตลอดหมือันนะมันมีตรงไหนอะไรอร่อยใครจะแนะนําให้เราไปถ่ายทำตรงไหนว่าตรงนี้อร่อยจริงๆนะนะถ้าเรามีเวลาแล้วก็เวลาตรงกันเราจะไปทำนะครับซึ่งถือว่าเป็นเพจที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะแนะนําของกินมีที่กินที่เที่ยวท,ที่ไหนเราจะมาแบ่งปันกันนะครับมีเรื่องฮ่าสๆสลิมฉลอว่ากันไปนะครับไงวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับติดตาม EP ต่อไปนะครับนี่ e ีที่สามละ ต่อไปก็สีขาวเราพยายามมีมีโอกาสแล้วาจะแนะนำร้านค้าให้เลยนะครับขอบคุณนะครับครับสวัสดีครับ